สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เมื่อ Podcast ตอนที่แล้วผมได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของ Successor นะฮะ กับว่าคำความยั่งยืนกับธุรกิจต้องมีเรื่องของผู้สืบทอดตำแหน่ง ก็มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งเขียนอีเมลมานะฮะ สอบถามว่าในการทำ successor หรือว่า succession plan เนี่ย ในการหาตัวผู้สืบทอดตำแหน่ง เราจะมองยังไง ผู้สืบทอดตำแหน่งที่เหมาะสมควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรดี หรือว่าเป็นใครก็ได้ที่ไต่ขึ้นมาตามลำดับชั้นของตำแหน่งพอถึงเวลาก็เลื่อนเขาขึ้นไป ผมถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เคยเจอกับองค์กรหลายๆแห่งที่มีการทำเรื่องของผู้สืบทอดตำแหน่งหรือระบบ succession plan เนี่ย เราจะเห็นบางอย่างที่ดูแล้วมันขัดกับหลักการของการบริหารทรัพยากรบุคคลเหมือนกันนะครับ ก็คือ successor ของหลายองค์กรเนี่ย 1 เป็น family ก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเครือญาติกันเติบใหญ่ขึ้นมา ซึ่งอันนี้เราก็อาจจะบอกว่าเราห้ามไม่ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยธุรกิจครอบครัวมันก็ยังคงเป็นธุรกิจครอบครัว การที่ครอบครัวยังไม่เปิดให้คนนอกเข้ามาสืบทอดตำแหน่ง นั่นก็แปลว่าตำแหน่งระดับบนๆหรือว่าตำแหน่งในมุมของระดับเจ้าของนะฮะที่เราเรียกว่าอาจจะมีบางระดับที่ธุรกิจหรือนามสกุลนี้ครอบครองไปเกือบจะทุกตำแหน่งเลย อย่างเช่นระดับผู้อำนวยการฝ่าย บางแห่งก็จะบอกเป็นระดับพวกบรรดา C level ทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นของกลุ่มที่เรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวก็คือนามสกุลเดียวกันทั้งหมด ถ้าธุรกิจของท่านเป็นแบบนี้ ผมว่า succession plan เราคงไม่ต้องไปทำอะไรให้มันลึกนัก เพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าระดับสูงเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเขาส่วน HR เองก็คงทำได้ประมาณว่า succession plan ในกลุ่มของผู้จัดการฝ่าย อย่างน้อยเราก็มีนะครับในการที่เตรียมความพร้อมให้กับคนที่จะต้องลงมือทำงานจริงๆ เรามีการพัฒนาไหม เรามีการที่จะหาวิธีการที่จะหานะผู้สืบทอดตำแหน่งที่เหมาะสมจริงๆหรือเปล่า ในเคสที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ผมอาจจะต้องขออนุญาตไม่แตะในมุมของ Family Business นะครับ ก็คือธุรกิจครอบครัวที่เขาสืบทอดกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่น ตรงนั้นถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเขามองว่าเราคงต้องหามืออาชีพ ตัวครอบครัวก็จะเฟดเอาท์ก็คือจะค่อยๆถอยออกไปเอง แล้วเราก็จะเห็นมืออาชีพเข้ามาบริหารธุรกิจมากขึ้น แต่ในองค์กรที่บริหารกันอย่างแบบไม่ใช่ครอบครัวครับ ก็คือเป็นลักษณะองค์กรจริงๆ เป็นธุรกิจจริงๆเนี่ยนะฮะ ผมว่า succession plan เนี่ย คนที่เหมาะสมที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่ง เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งจริงๆ คำถามคือมี คุณสมบัติอย่างไรถูกไหมครับ อันนี้ผมต้องย้อนกลับไปที่มุมของตัว competency ขององค์กรท่านเองนะครับ ว่าจริงๆแล้วหลักๆก็คือโดยทั่วไปถ้าเรายึดหลัก competency มันก็จะมี core มี managerial นะครับสองตัวนี้แหละฮะน่าจะเป็นตัวหลัก คนที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้สืบทอดตำแหน่ง หรือเป็น successor ได้เนี่ยผมว่าตัวหลักอันแรกเลยก็คือ เขาจะต้องมีพฤติกรรมที่มันสอดคล้องหรือตรงกับตัว core competency ของธุรกิจเรามากที่สุด เรียกว่า core competency เรามีกี่ตัวเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ทุกคนในองค์กรให้การยอมรับว่าไอเนี่ยสุดยอดทำได้ทุกอย่างเห็นพฤติกรรมที่สอดคล้องอย่างดีมากๆ อันนี้อันที่ 1 อันที่ 2 ก็ต้องมี leadership ซึ่งมันก็สะท้อนไปในตัว managerial competency นั่นแปลว่าเขาก็ต้องเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง ซึ่งภาวะผู้นำสูงตรงนี้ธุรกิจแต่ละธุรกิจก็จะมีคุณสมบัติของผู้นำที่แตกต่างกันไปถูกไหมครับ แต่มันมีคุณสมบัติบางอย่างที่มันเป็น subset กันนะฮะก็คือทุกที่แทบจะทุกที่มีเหมือนกันหมดเลยนะตัวหนึ่งที่เห็นชัดมากในยุคนี้ก็คือเรื่องของการมองไปยังอนาคต เขาต้องมีภาพ คือต้องเดาออกว่าภาพในอนาคตเนี่ยเราจะต้องดิ้นยังไง เราจะต้องไม่ไปปรามาสคู่แข่งจนเกินไป คือเราจะเห็นนะฮะว่าด้วยอดีตเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย CEO บางคน รอง CEO บางคนก็มองภาพอนาคตที่ค่อนข้างจะผิดพลาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไปยึดติดกับความสำเร็จของตัวเองนะอย่างหลายๆ อันสมัยก่อนโน้นเลยก็จะมีคนมองว่าไอตัว CEO นะฮะของโกดักเองก็พยายามที่จะปิดบังปกปิดเรื่องของกล้องดิจิทัล ซึ่งคนในโกดักเองเป็นคนคิดเองด้วยซ้ำไป แต่ข้างบนก็บอกว่าอย่าเอามานะ เพราะว่ามันจะทำให้ฟิล์มเราขายไม่ออก คือมองแบบนี้นั่นแสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เหมาะจะเป็น successor ไหมในยุคนี้นะฮะในยุคนี้ หลายที่ก็เหมือนกันบางคนก็ไปบอกว่า iPhone เนี่ยคือของเด็กเล่น ไม่มีทางที่จะขายได้เยอะแยะหรอก แต่ผ่านไปไม่กี่ปีนี่ขายได้ทั่วโลกไปหมด ในยุคอดีตยุคหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวรถเทสลาเองที่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมไปแล้วนะฮะเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบนะครับ ในยุคหนึ่งนะธุรกิจรถยนต์บางแห่งที่ยังคงยึดติดกับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังมองว่าเทสลาเนี่ยมันขับช้ารถไฟฟ้ามันช้ามาก ไม่มีทางที่จะบึ่งได้รวดเร็วขนาดแบบรถสปอร์ตแน่นอน ยังไงก็ขายไม่ได้นะแต่สุดท้ายเป็นไงฮะมันมูลค่าบริษัทใหญ่กว่า Ford ในอดีตด้วยซ้ำไปในยุคนี้ นี่คือจุดสำคัญอันหนึ่งที่ successor ในอนาคตต้องมีเลย คือคุณสมบัติในการที่จะมองไปในอนาคต สามารถจะหยั่งเชิงได้ถูกต้อง สามารถที่จะเห็นแนวโน้มในอนาคตได้อย่างชัดเจนมากๆว่า ถ้าเขาเกิดแบบนี้ออกมาเนี่ยต้องมีแนวโน้มอะไรบางอย่างเกิดขึ้น และแนวโน้มนั้นเนี่ยจะมีผลกับธุรกิจของเราอย่างไร อย่างตอนนี้ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ เราเลิกใช้ถุงพลาสติกกันมาสักพักใหญ่ละ ก่อนหน้านั้นรัฐบาลก็ประกาศมาก่อนแล้วว่าจะไม่แจกแล้วนะถุงพลาสติก เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ท่านต้องเรียกว่ารู้ตัวหรือตื่นตัวตั้งแต่ยุคนู้นนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจของท่าน ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการในการทำธุรกิจของเราอย่างไร ตัวนี้ผู้สืบทอดตำแหน่งจะต้องมองเห็นนะคือไม่ใช่ยืนกรานว่าเฮ้ยเรายังต้องทำพลาสติกขายเพราะอะไรเพราะว่ามันยังมีตลาด แต่จริงๆแล้วมันเฟดไปแล้วตลาดมันค่อยๆหายไปในอนาคตระยะยาว นี่คือความสำคัญตัวแรกเลยนะครับ visioning มองเห็นภาพในอนาคตอย่างเชิงภาพในอนาคตได้ค่อนข้างแม่นยำ ความแม่นยำนี้เกิดจากอะไร ผมว่าน่าจะเกิดจากการเรียนรู้ เกิดจากประสบการณ์ของเขา เกิดจากการมองภาพว่าสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยมันเร็วขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวทีเดียวในยุคอนาคต เพราะฉะนั้นมันต้องมองภาพตรงนี้ให้ออก นะนี่คือตัวแรกเลยที่เป็น subset กันแทบจะทุกที่นะฮะของการหา successor ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของ change พอมองเห็นแล้วเนี่ยตัว successor ที่จะต่อยอดผู้นำต่อไปเนี่ยคนคนนี้เป็นคนสำคัญมากที่จะกระตุ้น ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรของเรา ถ้าเบอร์หนึ่งไม่ขยับ อย่าหวังว่าข้างล่างจะขยับถูกไหมฮะ หลายคนเคยพูดกันแบบนี้ ดังนั้นถ้าเรามีการมองไปข้างหน้าแล้วรู้ตัวว่าเราต้องเปลี่ยน เบอร์หนึ่งเองต้องขยับตัวก่อนเลย ต้องทำให้พนักงานทั้งองค์กรนะครับ เห็นว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ อยู่อย่างเฉยๆ อยู่แบบเดิมๆไม่ได้แล้ว ดังนั้นตัวเบอร์หนึ่งเองคุณสมบัติที่จะมาเป็น successor ได้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งก็ได้นะฮะ เป็นกลุ่มผู้บริหารระดับสูงเนี่ย นั่นแปลว่าเขาต้องสามารถที่จะเปิดรับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ อย่างง่ายๆด้วย คือไม่ต่อต้านอะเรียกว่ายุคนี้ต่อต้านไม่ได้แล้ว มันเปลี่ยนจริงๆนะฮะ จะมานั่งยืนกรานว่าที่ผมทำเนี่ยมันใช่ มันเจ๋งสุดแล้ว มันคงจะไม่ได้อะมันต้องมองไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนจริงๆนะ ความปกติของยุคนี้คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเรื่องปกติไปละ ดังนั้นผู้บริหารจะต้องทำตัวให้เปลี่ยนให้เร็ว ปรับให้เร็ว adaptability นะฮะ change management 2 ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งสำคัญมากสำหรับ successor ที่จะขึ้นมาบริหารจัดการธุรกิจของเรานะครับ แล้วก็มุมสุดท้ายที่ผมมักจะเห็นในคุณสมบัติของ successor แทบจะทุกแห่งก็คือเรื่องของ people management ยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น ผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ แปลกเหมือนกันนะครับ ก็คือหลายๆ คนมองว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของคนเนี่ยหุ่นยนต์เข้ามาแทนได้หมดละนะบางเรื่องก็มีแชทบอทบางเรื่องก็มี AI เข้ามาช่วยคิดคนแทบจะไม่ต้องทำอะไร แต่กลับกลายเป็นว่าการบริหารทรัพยากรบุคคล กลับ มีความสำคัญมากขึ้น องค์กรหลายแห่งให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากขึ้น เพราะเขายังเชื่อว่าบรรดา AI บรรดาแชทบอทเนี่ยสุดท้ายแล้วมันต้องถูก control ด้วยคน คนยังต้องคิดต่อยอดไปอีกในมุมบางอย่าง ซึ่งตอนนี้ AI อาจจะยังคิดไม่ได้ถึงขนาดนั้น คนยังต้องมีเรื่องของ feeling เรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกัน ซึ่งบางครั้ง AI หรือแชทบอทเองก็ไม่สามารถจะแสดง feeling ตรงนั้นได้แบบถึงหัวใจของอีกคนหนึ่งได้นะมันเหมือนกับเวลาเราไป หาหมอครับ เวลาให้ได้คุยกับแชทบอทเรารู้สึกยังไงกับเมื่อเทียบกับการได้คุยกับคุณหมอจริงๆ แม้ว่าคำพูดจะออกมาเหมือนกันก็ตาม ผมว่ามันต่างกันตรงความรู้สึกมากกว่า หรือกรณีเราเป็นพนักงานมีปัญหาในการทำงานนะก็ไปคุยกับหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ก็ตอบมาเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกับผู้จัดการตอบอย่างเงี้ยหรือเหมือนกับ HR ตอบ ความถามคือแล้วความรู้สึกมันต่างกันไหมในยุคนี้ผมว่าในไม่ว่าจะยุคไหนก็แล้วแต่คนเรายังต้องการ human touch อยู่ก็คือยังต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันนะฮะมันก็เลยเกิดเรื่องของ people management ขึ้นมาว่าคนที่จะมาเป็น successor ในระดับสูง จะต้องเข้าใจเรื่องของคนจะต้องบริหารจัดการคนให้เป็น โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างแรงจูงใจ การสร้างพลังในการทำงานนะซึ่งจุดนี้คนเท่านั้นที่จะสามารถสร้างพลังบางอย่างให้กับอีกคนหนึ่งได้ มันส่งต่อตรงนั้นกันได้ หุ่นยนต์หรืออะไรบางอย่างมันทำไม่ได้หรอกครับ มันก็เป็นแค่เพียงบทพูดบางอย่างที่มันคิดขึ้นมา อาจจะมีคนใส่เข้าไปในยุคนี้นะครับ แต่อนาคตอีก 4-5 ปีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะอนาคตหุ่นยนต์เราอาจจะมองไม่ออกเลยว่าคนนี้ที่เราคุยด้วยเป็นหุ่นหรือเป็นมนุษย์กันแน่ อาจจะสามารถส่งสายตาอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วคำถามก็คือ เราสามารถที่จะ รู้สึกมี feeling ดีๆ กับคนกลุ่มนี้จริง ๆ หรือเปล่า กับหุ่นยนต์แบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า นะแล้วก็ในแง่ของธุรกิจเอง เราไม่อาศัยคนในการทำงานเลยใช่หรือไม่ ถ้ามันยังไม่ใช่ขนาดนั้น นั่นแปลว่าผู้บริหารเองยังคงต้องบริหารจัดการคนอยู่ดี นะยกเว้นว่าเราจะมีแต่หุ่นยนต์ถูกไหมครับ ไม่ต้องสั่งไม่ต้องอะไรมันก็ทำตามนั้น ไม่มีการประท้วง ไม่มีการขอขึ้นเงินเดือนใดๆทั้งสิ้น อยากให้มันทำมากก็ใส่พลังงานเข้าไปให้มันมากหน่อย เปิดให้มันเดิน 24 ชั่วโมง มันก็ทำได้แต่คนไม่ใช่ไงครับ บางครั้งคนมันมีอารมณ์มีความรู้สึก ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์นี่แหละไอ้อารมณ์และความรู้สึก ดังนั้นถ้าเรายังต้องบริหารมนุษย์ด้วยกันอยู่ CEO หรือผู้บริหารระดับสูงจะต้องรู้จักความเป็นมนุษย์ จะต้องสามารถบริหารคนได้นะนี่คือประเด็นสำคัญนะครับของสิ่งที่เราเรียกว่า successor นะเป็น subset 3 ตัวนะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินจากที่อื่นมาบ้างแต่ในมุมของผมเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำว่า successor ที่ดีควรจะมี 3 ตัวนี้เป็นองค์ประกอบหลักเลยคือ 1. Visioning มองเห็นภาพในอนาคต 2. Change หรือ adaptability นะครับเขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็ว 3 ก็คือเรื่องของ people management ก็ลองเอาไปทบทวนเกณฑ์ในการที่จะพัฒนา successor ขององค์กรท่าน เพื่อให้เขาเป็น successor ที่ เรียกว่าเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้นะครับ วันนี้ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ